สนับสนุนโดย คอนแทคเลนส์สี Fresh Look One Day Color และ Fresh Look Color Blend จากอันคอน
เรือนแพ สุขจริง ยิ่งกระแสธารา ริ่งระงมลมเพลียวมา กล่อมพฤกษา ดังว่าดนตรี หลับอยู่ในความรัก รับความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวนยังอบอวนยวนยี สุดที่จะพรรณนา
เรือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา หยาดมาจากดาราแหล่งสวรรค์
วิมานน้อยลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์
โอ้สวรรค์ ในเรือนแพ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
ขอต้อนรับนะคะ คุณอาชรินทร์นันทนาคร คุณอรวีสัจจานนท์คุณสิรินทานิยากรค่ะ
เย้
วันนี้คุณอรวีมีสปิริตแรงกล้ามากๆเลยต้องบอกว่าขอบพระคุณมากที่มารายการของเราพร้อมทั้งขาที่นั่งไปหกล้มมา
นี่เป็นครั้งแรกหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้วใส่รองเท้าเลยปะคะ
ใช่ค่ะตกบันไดแล้วก็กระดูกเท้าหักสามซี่ค่ะ
ค่ะ โอ้
โอ้โห
นี่ผ่านมานานเท่าไหร่แล้วคะ
สองเดือนกับหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวพอเราขึ้นคอนเสิร์ตเอาไงดีคะคุณพี่
โลดโผนกว่าเดิมหน่อย
เอาได้ยังได้อยู่
มาทางอากาศ
น่าจะห้อยมาห้อยมานะ
ลอยลงมาเลย
เจ็บขาแต่เสียงยังดีอยู่
คะ นี่
อ่า
คุณอาชรินนี่ต้องถือได้ว่าร้องเพลงโอ้โหคือมายาวนานมากเราต้องแอบสอบถามอายุก่อนเมื่อหลังเวทีเราถามไปแล้วออกอากาศเลยตอนนี้เท่าไหร่นะคะ
ไม่อยากบอกเลยอ่ะ
โอ้โห เอาซะหน่อยนะคะเผื่อจะไปงวดนี้อะค่ะ
แปดสิบสี่ครับ
แปดสิบสี
สิบสี่
ค่รับ
แต่คิดดูนะคุณอาชรินมีคอนเสิร์ตต่อเนื่องยาวนานมาทั้งหมด
เฮ้ยดีใจจัง
ที่จะมาถึงนี่หมายเลขสิบหก
สิบหก
อือหือ
แล้วคิดดูดิเคล็ดลับของการอายุแปดสิบสี่แล้วมีคอนเสิร์ตมาสิบกว่าปีอันนี้มันคืออะไรนะอาชรินนะ
เหงาเหงาก็อยากร้องเพลงเหงาเหงาอยากร้องเพลง
เหงาเหงาอยากร้องเพลง
ก็เล่นคอนเสิร์ตเลย
เล่น เล่นคอนเสิร์ต
ครับ
แล้วทำไมอะอายุขนาดนี้เสียงมันยังแบบเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ
อ๋อ
อ่าก็ออกกำลังกายก็ตามปกติ
ค่ะ อ่า
ห้า
ฮะผมก็วิ่งทุกเย็น
วิ่งทุกเย็นนี่เคล็ด
ฮะ
โอ้โหเห็นไหม
ลับนะ
แต่แต่ไม่ไม่เยอะนะฮะพอสมควร
พอสมควร
ฮะครับ
จริงเนี่ยเราเนี่ยเป็นแฟนเพลงของอามานานมากเลย
อ๋อครับขอบคุณครับ
นี่แหละนี่คือแขกรับเชิญที่ถูกจริตคุณพี่ที่สุดค่ะ
ทีเดียว
แต่จะว่าไปเจ้ก็ก็เคยขึ้นคอนเสิร์ตของคุณอาก็ไม่ใช่หรอ
โอ้
ใช่ไหม
คือเป็นเกียรติมากเลยค่ะแล้วก็แล้วก็คิดว่าโอ้ตายแล้วขึ้นคอนเสิร์ตอาชลินเราจะร้องเพลงอะไรได้นี่
อ่า
เออ
วันนี้ถ้าจะให้กำลังใจหนูช่วยปรบมือได้ไหมคะ มองอะไร คนอะไร พอมองไปทำไมยิ่งมาเมื่อมองสองตาแปลกหน้ายังมาจ้องเปิด ตะลึง มองละลานมันรำคาญมองนานเหลือเกินเมื่อมองฉันเมินด้วยเกิดสะเทือนเมิน โดยปกติอาชลินต้องมีแขกตลอด
ยัง นอกจากจะประกบซ้ายขวาแล้ว
ค่ะ
อีกคนหนึ่งปานธนพร
อ๋
อ๋อปานธนพร
ฮะ
อ
แต่ว่าคอนเสิร์ตมีแน่นอน
มานี่เลย
ส่วนคุณพี่อรวีนะคะก็ได้ร่วมคอนเสิร์ตของคุณอาหลายครั้งแล้วนะคะจำได้ไหมคะว่ากี่ครั้ง
ทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง
โอ้โห
ก็คือครั้งที่ห้าถึงครั้งนี้ที่ สิบหก
ถึงครั้งสิบหกแล้วฮะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ไม่ไปไหนเลยค่ะ
ค่ะติดอกติดใจเลยคะว่ามันคุณอรวีขึ้นคอนเสิร์ตนั่นน่ะสิคะ
ร้องอยู่เจ้าเดียว
ต้องแบบว่าต้องเป็นคุณอรวีผู้แบบว่าอยู่เคียงข้างเลยนะคะ
ครับผมชอบนิสัยครับ
ค่ะ
เขาเขาชอบดนตรีวงใหญ่
โอ
อื
ๆ
้
ม
ซิมโฟนีออเคสตรา
นี
อ๋
่
หนึ่งร้อยชีวิต
อ
โอ้โ
ค่ะ
ชลินก็ต้องตามใจเอาหนึ่ง้ร้อยก็หนึ่ง
ห โอ
โอ้
ร้อย Royal Bangkok Symphony Orchestra ครับ
เออ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมาอยู่ในชรินคอนเสิร์ตครั้งที่สิบหก
เจอแฟนๆเพลง
ค่ะ
เหมือนเป็นคอเดียวกันนะคะ
น่า
ค่ะ
อืม แล้วก็
เจอครอบครัวเนาะ
ค่ะพอครั้งหนึ่งปีหนึ่งก็เหมือนแฟนเพลงหรือว่าเราเองเนี่ยก็เหมือนมี
นะ
หยดน้ำทิพย์มาชโลมใจ
อ่าค่ะ
เนอะเนอะ
เพราะว่าคอนเสิร์ตเพลงเก่าๆแบบนี้หายาก
หายาก
หายากแล้ว
แล้ว
นี่สิรินทราค่ะบอกเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกยังไงคะ
ตื่นเต้นมากมีความสุขแล้วก็ดีใจมากๆรอว่าเมื่อไหร่จะถึงวันนี้สักที
อ๋อ
แต่แล้ววันนี้พอได้มาขึ้นเวทีของคุณอาเนี่ยแบบมันเป็นความรู้สึกว่าเหมือนเต็มแล้วอะเริ่มเต็มแล้ว
เนอะเนอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
จากสิ่งที่เราฝันมานานว่า
เออ
จะมีสักวันหนึ่งไหมได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ๆ
อืมอืม
แล้วก็เป็นเกียรติกับเรามากๆที่เขาต้องขอบคุณคุณอาด้วย
ค่ะ
ครับ
นะคะขอบคุณจริงนี่อันนี้เป็นเรื่องที่ที่ดีใจมากๆพอพอได้รับการติดต่อมา
ค่ะ เอาเพราะฉะนั้นเพลงในคอนเสิร์ตแน่นอนเพลงที่เราอยากได้ยินการเพลงแบบฮอตฮิตของอาชรินมีแน่นอนเพลงพิเศษที่พอจะเปิดเผยได้เนี่ยค่ะมีอะไรอีกบ้างคะ
ผู้ชนะสิบทิศ
อ๋อ
อืม
ไปที่ไหนผู้ชนะสิบทิศมีไหม
เออ
ผมก็บอกว่าไม่เบื่อนะครับเอาเอาเพลงอื่นบ้าง
คนร้องก็เริ่มจะเบื่อแล้วนะครับอย่างนี้นะคะ
โอ้เบื่อมากเลยฮะ
เบื่อมากนะคะ แล้วไงคะคราวนี้เพลงเพลงนี้จะยังไงคะ
โอ้ ก็มีเอาไว้จบเหมือนกัน
ก็มี นี่
อืม
ฮะไม่มีไม่ได้
ไม่ได้นะค่ะ
เอาละค่ะคอนเสิร์ตอันนี้เนี่ยมีจัดกันวันไหนที่ไหนคะ
อืม วันที่
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มิถุนายน
เสาร์
ค่ะ
อ่า
อาทิตย์นะคะ
เวลาบ่ายสองนะคะ ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยที่
แห่งประเทศไทย
อ่า
เดิม
อืม
ในครั้งนี้เนี่ยขออนุญาตเสริมคุณอาว่า
ค่ะ
ธีมของคอนเสิร์ตครั้งนี้ทุกครั้งจะมีการตั้งชื่อ
อืม
ครั้งนี้ก็จะเป็นชื่อคอนเสิร์ตว่าจากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน
อ
อืม
ก็จะเป็นการรวบรวมบทเพลงไพเราะนะคะของบ้านเราเลยในยุครัตนโกสินทร์
ืม
ห้
เป็น
อืม
า
บทเพลงประเภทวรรณกรรม บทละครกวีนิพนธ์นอกจากนั้นยังมีแขกรับเชิญนะคะ
ค่ะ
คุณบุญเกียรติโชควัฒนา
เอาค่ะโอ้ย
ครับ
ซึ่งท่านก็มาหลาย
คุณบุญเกียรตินี่
ร้อง
ค่ะ
ปีแล้ว
เพลงดี
เสียงดีมาก
ค่ะ
ร้องเพลงเก่ง
เลยอ่ะ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะนิดหนึ่งก็คือใน
มาก
มีนักกล้วยด้วยค่ะ
เรื่องของบางเพลงที่เราจะมีเหมือนกับเป็นละครเวทีเป็นละครเพลงประกอบ
อ่า ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าตอนนี้อยากจะซื้อบัตรนี่ยังทันไหมคะหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ครับยัง
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
เพราะฉันรีบนะคะเพราะว่าคอนเสิร์ตคุณอาชรินบัตรเต็มเร็วมาก
เร็วมากครับ
แล้วที่สำคัญทำไมต้องเล่นบ่ายสองนะคะมีมีเหตุไงนะคะจะยังไงคะ
ตอนค่ำไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วไง
มันคือคือคือ
คนร้องก็ไม่ไหวคนดูก็ไม่ไหวแล้ว
คนดูก็จะหลับแล้วค่ะ
ฮะ
เอาละค่ะงั้นเดี๋ยวสุดท้ายฝากค่ะแฟนๆค่ะที่จะได้ชมชรินอินคอนเสิร์ตครั้งที่สิบหกครั้งนี้ค่ะ
กราบขอบพระคุณทุกๆท่านแฟนเพลงทั้งหลายนะครับมันเป็นความประทับใจนะฮะผมก็แปลกใจนะมาถึงเบอร์สิบหกนะ
เนาะ
ฮะ
ฮะมาช่วยช่วยกันดูหน่อยนะครับ
เยอะมากเลยนะคะ
ไปเรื่อยๆเลย
เป็นหมายเลขสิบหกแล้วนะครับ
ค่ะอย่างที่บอกคือนี่คือคอนเสิร์ตหนึ่งปีมีครั้งหนึ่ง
อืม ทีเดียว อืม
มีครั้งเดียวฮะ
เหมือนเป็นคนในครอบครัวค่ะได้มาฟังเพลงของคุณชรินแบบสดๆและที่สำคัญก็คือมีแขกรับเชิญอีกมากมายมีความพิเศษในทุกๆหมายเลขเพราะฉะนั้นด้วยน้ำเสียงและก็ด้วยพลังของบทเพลงต่างๆคุณไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
จัดการ ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามท่านมากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณเสื้อผ้าค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม Fifth Season Marimekko ปรมาฐานิสาวรทัศน์เครื่องประดับ Where to Kill จอม Red Carpet มาทาร่าสตูดิโอและเควีค่ะ
วันนี้สามแซ่บก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะคะพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ